อริยสัจสี่เป็นสิ่งคงที่ไม่รู้จักเปลี่ยนตัว ภิกขุทั้งหลายมีของสี่อย่างซึ่งคงที่ไม่เปลี่ยนจากความคงที่ไม่ไปสู่ความมีความเป็นโดยประการอื่น ของสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่า ของสี่อย่างนั้นคือ ความรู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ทั้งสี่อย่างนั้นเป็นของคงที่ไม่เปลี่ยนจากความคงที่ ไม่ไปสู่ความมีความเป็นโดยประการอื่นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี่แลเป็นของสี่อย่างซึ่งคงที่ไม่เปลี่ยนจากความคงที่ ไม่ไปสู่ความมีความเป็นโดยประการอื่น ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด สุขที่สัตว์โลกควรกลัวและไม่ควรกลัว ก็ข้อนั้นอันเรากล่าวแล้วว่า บุคคลควรรู้จักการวินิจฉัยในความสุข เมื่อรู้จักการวินิจฉัยความสุขแล้วควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นภายใน ข้อนั้นเรากล่าวเพราะอาศัยเหตุผลอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลายกามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า ห้าอย่างคือรูปที่เห็นด้วยตาเสียงที่ฟังด้วยหูกลิ่นที่ดมด้วยจมูกรสที่ลิ้มด้วยลิ้นและโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกาย เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยซึ่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจ ภิกขุทั้งหลายสุขโสมนัสอันใดเกิดขึ้นเพราะอาศัยกามคุณห้าเหล่านี้ สุขโสมนัสนั้นเราเรียกว่ากามสุข อันเป็นสุขของปุถุชนเป็นสุขทางเมถุนไม่ใช่สุขอันประเสริฐ เรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลไม่ควรเสพไม่ควรเจริญไม่ควรทำให้มากควรกลัว ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เข้าถึงซึ่งปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานแล้วแลอยู่ นี้เราเรียกว่าสุขอาศัยเนกขัมมะ เป็นสุขเกิดแต่ความสงัดเงียบสุขเกิดแต่ความเข้าไปสงบระงับ สุขเกิดแต่ความรู้พร้อม เรากล่าวว่า สุขนั้นบุคคลควรเสพให้ทั่วถึงควรทำให้เจริญควรทำให้มากไม่ควรกลัว คำใดที่เรากล่าวแล้วว่า บุคคลควรรู้จักการวินิจฉัยในความสุข เมื่อรู้จักการวินิจฉัยความสุขแล้วควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นภายในนั้น คำนั้นเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุผลนี้ ความรู้สึกของปุถุชนไขว้กันอยู่เสมอต่อหลักแห่งอริยสัจ คหบดี หน้าตาของท่านแสดงว่าท่านกำลังไม่มีจิตไม่มีใจ หน้าตาของท่านผิดปกติไปแล้ว ท่านผู้เจริญ หน้าตาของข้าพเจ้าจะไม่ผิดปกติได้อย่างไรเล่า เพราะว่าบุตรน้อยเป็นที่รักที่พอใจคนเดียวของข้าพเจ้าตายเสียแล้ว เพราะการตายของบุตรน้อยนั้น การงานก็มืดมน ข้าวปลาอาหารก็มืดมน ข้าพเจ้าเอาแต่ไปสู่ที่เผาลูก แล้วคร่ำครวญอยู่ว่า ลูกน้อยคนเดียวอยู่ไหน ลูกน้อยคนเดียวอยู่ไหน มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นแหละ คหบดี โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส และอุปายาสะทั้งหลายนั้นเกิดจากของรัก มีของรักเป็นแดนเกิด ท่านผู้เจริญ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส และอุปายาสะทั้งหลายนั้น เกิดจากของรัก มีของรักเป็นแดนเกิดได้อย่างไรกัน เพราะว่าความเพลิดเพลินและโสมนัสต่างหากที่เกิดแต่ของรัก มีของรักเป็นแดนเกิด คหบดีนั้นไม่ยอมรับไม่คัดค้านคำของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลุกจากอาสนะแล้วหลีกไปเสีย เขาได้เข้าไปหากลุ่มนักเลงสกาที่เล่นสกากันอยู่ในที่ใกล้ๆกันนั้น เล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็ได้รับคำสมอ้างจากพวกนักเลงสกาเหล่านั้นว่า ถูกแล้วถูกแล้วท่านคหบดี ความเพลิดเพลินและโสมนัสเกิดแต่ของรัก มีของรักเป็นแดนเกิดอย่างแน่นอนดังนี้ เขาก็พอใจว่าความคิดของเขาตรงกันกับความคิดของนักเลงสกาทั้งหลายดังนี้แล้วก็หลีกไป ผู้ติดเหยื่อโลกชอบฟังเรื่องกามไม่ฟังเรื่องสงบ สุนัขตะ กามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า ห้าอย่างคือ รูปที่เห็นด้วยตา เสียงที่ฟังด้วยหู กลิ่นที่ดมด้วยจมูก รสที่ลิ้มด้วยลิ้น และโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกาย เป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยซึ่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจ สุนัขตะ เหล่านี้แลคือกามคุณห้าอย่าง สุนัขตะ นี้เป็นสิ่งที่มีได้เป็นได้ คือข้อที่บุรุษบุคคลบางคนในโลกนี้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก ถ้อยคำสำหรับสนทนาอันพร่ำบ่นถึงเฉพาะต่อกามคุณนั้นๆย่อมตั้งอยู่ได้สำหรับบุรุษบุคคลผู้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก เขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันอนุโลมต่อกามคุณนั้นๆสิ่งนั้นย่อมคบกับบุรุษนั้นด้วย บุรุษนั้นย่อมเอาใจใส่ต่อสิ่งนั้นด้วย ส่วนเมื่อถ้อยคำที่ประกอบด้วยสมาบัติเรื่องไม่หวั่นไหวที่ผ่านไปมาอยู่ เขาย่อมไม่ฟังไม่เงี่ยหูฟังไม่กำหนดจิตเพื่อจะรู้ ถ้อยคำชนิดนั้นก็ไม่คุ้นเคยกับบุรุษนั้น บุรุษนั้นก็ไม่สนใจด้วยคำชนิดนั้น สุนัขตะเปรียบเหมือนบุรุษผู้จากบ้านหรือนิคมของตนไปนมนาน ครั้นเห็นบุรุษผู้หนึ่งเพิ่งไปจากบ้านหรือนิคมของตน เขาย่อมถามบุรุษนั้นถึงความเกษมความมีอาหารง่ายความปราศจากโรคของบ้านนั้นนิคมนั้น บุรุษนั้นก็บอกให้ สุนัขตะเธอจะเข้าใจว่าอย่างไร เขาย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังต่อบุรุษนั้น ย่อมกำหนดจิตเพื่อจะรู้ย่อมคบบุรุษนั้นย่อมสนใจด้วยบุรุษนั้นมิใช่หรือ การฟังอริยสัจเหมาะสำหรับจิตที่ฟอกแล้วเท่านั้น ภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแลมหาชนชาวพันธุมดีราชธานีจำนวน แปดหมื่นสี่พัน คนออกจากเมือง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาควิปัสสีถึงที่ประทับณเขมิคทายวัน ถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่ณที่ข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาควิปัสสีได้ตรัสอนุปุพพิกถาแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น กล่าวคือทานกถาศีลกถาสัคคกถา ทรงประกาศโทษอันเศร้าหมองต่ำทรามของกามทั้งหลายและอานิสงส์ในการออกจากกาม ครั้นทรงทราบว่าชนเหล่านั้นมีจิตเหมาะสมอ่อนโยนปราศจากนิวรณ์ร่าเริงแจ่มใสแล้ว ก็ได้ตรัสธรรมเทศนาซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงเอง กล่าวคือเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธและเรื่องมรรค เปรียบเสมือนผ้าอันสะอาดปราศจากสิ่งแปดเปื้อน ย่อมรับเอาซึ่งน้ำย้อมได้อย่างดีฉันใด ธรรมจักขุปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแก่มหาชน แปดหมื่นสี่พัน คนเหล่านั้นณที่นั่งนั้นเองว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ฉันนั้นเหมือนกัน ชนเหล่านั้นมีธรรมอันเห็นแล้วบรรลุแล้วรู้แจ้งแล้วอย่างเอาได้ครบถ้วนแล้ว หมดความสงสัยปราศจากความเคลือบแคลงถึงความกล้าหาญไม่ต้องเชื่อตามบุคคลอื่นในคำสอนแห่งศาสดาตน ได้กราบทูลกับพระผู้มีพระภาควิปัสสีว่าไพเราะนักพระเจ้าข้าไพเราะนักพระเจ้าข้า เปรียบเหมือนการหงายของที่คว่ำอยู่เปิดของที่ปิดอยู่ บอกทางให้แก่คนหลงทางหรือว่าจุดประทีปไว้ในที่มืดเพื่อว่าคนมีตาจักได้เห็นรูปฉันใดก็ฉันนั้นดังนี้